สถานการณ์อีกจุดหนึ่งที่เราจะต้องติดตามกันนะคะนั่นก็คือบนเวทีราชดำเนินนะคะคุณสุเทพเทือกสุบรรณนะคะสสพรรคประชาธิปัตย์ได้ประกาศนะคะว่าพร้อมกับสสบางส่วนรวมทั้งหมดเก้าคนจะลาออกจากตำแหน่งสสในวันพรุ่งนี้นะคะเวลา สิบเอ็ดนาฬิกาขณะนี้ผู้สื่อข่าวของเราอยู่ที่นั่นนะคะคุณอิสรภาพหนุนภักดีค่ะรายงานทางโทรศัพท์นะคะคุณอิสรภาพคะเชิญค่ะ
ครับคุณวิลาสินีครับบรรยากาศการชุมนุมบริเวณอนุสาวรีย์ประชาธิปไตยถนนราชดำเนินนะครับการชุมนุมต่อต้านคัดค้านร่างพระราชบัญญัตินิรโทษกรรมตั้งแต่ช่วงเย็นที่ผ่านมายังคงมีมวลชนจากต่างจังหวัดนะครับเข้ามาสมทบเป็นจำนวนมากรวมถึงกลุ่มประชาคมต่างๆนะครับจากสีลมรัชดาอารีและอโศกนะครับที่ได้เดินมาสมทบกับกลุ่มผู้ชุมนุมที่ราชดำเนินแต่ช่วงบ่ายที่ผ่านมานะครับทำให้ตอนนี้ต้องมีการขยายพื้นที่โดยได้มีการปิดถนนด้านหลังเวทีไปจนถึงบริเวณสี่แยกคอกวัวนะครับและเมื่อเวลา สิบแปดนาฬิกาที่ผ่านมาครับนายสุเทพเทือกสุบรรณสสพรรคประชาธิปัตย์ได้ขึ้นเวทีกล่าวบนเวทีนะครับว่าพรรคได้ขีดเส้นให้กับรัฐบาลแล้วนะครับว่าจะต้องมีการถอดกฎหมายออกจากรัฐสภาภายในเวลา สิบแปดนาฬิกานะครับแต่ในขณะนี้ก็ล่วงเลยมาแล้วนะครับซึ่งวุฒิสภายังพิจารณากฎหมายดังกล่าวอยู่พรรคประชาธิปัตย์จึงเปิดนะครับศาลประชาชนนะครับ ด้านนายสุเทพยังกล่าวด้วยนะครับว่าต่อให้วุฒิสภานั้นนะครับลงมติไม่รับร่างพรบนิรโทษกรรมสภาผู้แทนราษฎรก็ยังนำกลับมาลงมติร่างใหม่ได้ภายในหนึ่งร้อยแปดสิบวันนะครับซึ่งหากเกิดเหตุการณ์ดังกล่าวประชาชนก็จะต้องออกมาคัดค้านนะครับทั้งนี้นายสุเทพมีสองทางเลือกด้วยกันนะเอ่อด้วยกันนะครับคือการเอ่อก็คือยุติการต่อสู้หลังจากนี้นะครับหลังจากที่วุฒิสภามีการคว่ำร่างพรบนิรโทษกรรมไปแล้วนะครับเพื่อลุ้นต่ออีกหนึ่งร้อยแปดสิบวันนะครับส่วนแนวทางที่สองก็คือต่อสู้ต่อไปภายใต้เสียงส่วนใหญ่ของมหาชนนะครับทั้งนี้นายสุเทพได้ประกาศลาออกจากสสเป็นที่เรียบร้อยแล้วแล้วนะครับเพื่อต่อสู้กับเรื่องนี้กับประชาชนอย่างเต็มตัวและในวันพรุ่งนี้เวลา
ค่ะ
สิบเอ็ดนาฬิกานะครับจะเดินทางไปยังรัฐสภาเพื่อยื่นหนังสือลาออกพร้อมกับสสนะครับอีกเก้าคนด้วยกันนะครับอย่างไรก็ตามเวทีพรรคประชาธิปัตย์นะครับยังไม่มีการพูดถึงกรณีคำตัดสินของศาลโลกในกรณีปราสาทพระวิหารครับคุณวิลาสินีครับ
ค่ะค่ะคุณอิสรภาพคะคุณสุเทพได้ประกาศบนเวทีไหมคะว่าสสรวมทั้งหมดเก้าคนหรือว่ารวมคุณสุเทพด้วยเป็นสิบคนมีรายชื่อใครบ้างที่ประกาศว่าจะลาออกจากตำแหน่งสสนะคะ
ทั้งนี้รายชื่อนะครับก็ประกอบไปด้วยนายถาวรเสนเนียมครับนายสาธิตวงศ์หนองเตยนายอิสระสมชัยนายวิทยาแก้วพระใดนายชุมพลจุลไสยนายพุทธิพงศ์ปุณกันนายเอกนัทพร้อมพันธ์และนายณัฐพงศ์ทีพทีพสุวรรณครับคุณวิลาสินีครับ
ค่ะ ค่ะค่ะขอบคุณคุณอิสรภาพหนุนภักดีนะคะอยู่ที่อนุสาวรีย์ประชาธิปไตยนะคะก็เป็นการรายงานสดซึ่งขณะนี้ทาง เวทีที่นั่นนะคะทางคุณสุเทพเทือกสุบรรณก็ มีการประกาศอย่างชัดเจนนะคะคุณผู้ชมคะว่าจะพรุ่งนี้นะคะจะเดินทางไปที่รัฐสภาแล้วก็ไปยื่นหนังสือลาออกพร้อมกับสสทั้งหมดรวมทั้งหมดนะคะคือเก้าคนมีรายชื่ออย่างที่คุณอิสรภาพหนุนภักดีได้รายงานคุณผู้ชมไปที่